ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะปรับเวลา time zone ได้ยังคะบินเก่งมากพวกคุณ
อ๋อ
จริงครับบินเก่งมากไปทั้งญี่ปุ่นเกาหลีไปนานด้วย
เออ
ใช่ครับผม
ใช่ครับนี่ก็เพิ่งกลับมาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ทั้งปีก็น่าจะมีบินไปที่อื่นๆอีกหลายๆที่เลยครับ
เออ อืม ตอนนี้มีบินไปโซนไหนบ้างส่วนมากจะเป็นเอเชียเนาะของพวกเรา
ส่วนใหญ่จะเป็นเอเชียครับผมก็มีทางยุโรปติดต่อมาก็ดีใจ
อ่า เออ
ครับใช่
เออตอนนี้วางเขาเรียกว่าเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่าอย่างแบบเราบินกลับมาบางทีต้องไปทำงานต่ออะไรเงี้ยมันอาจจะแบบว่าไม่สามารถแบบว่า เขาเรียกอะไรเตรียมตัวเยอะมากไม่ได้อะไรเงี้ย
อ๋อแบบว่าบินกลับมาแล้ว
เออเหมือนทำงานต่อเนื่องเออ
ปรับตัวไม่ทันเหรอครับอ๋อปรับไม่ทันก็ต้องทันครับ
โอ้ย แต่จริงๆแต่จริงๆการ
ช้อยเดียว
การไปต่างประเทศคือการพักผ่อนที่ดีครับผม
อ๋อแต่ใช่
จริงเหรอ
ใช่มีเวลาพักผ่อนกว่าที่ไทยอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับ
เออ
เหมือนแบบ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ว่างหรือว่าไม่มีเวลามากแบบไปเที่ยวเยอะครับแต่รู้สึกว่าบรรยากาศที่นู่นก็ดีมากๆเหมือนกันครับเหมือนได้แบบเหมือนได้ไปเที่ยวเลย
เออ
ของกินดี
ของกินก็อร่อยด้วยครับ
ของกินดีเออเพราะพวกคุณไปนี่แหล่งข่าวเขาบอกว่าพวกคุณชอบไปช้อปปิ้งกันอยู่ด้วยนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเฮียช็อปครับหนูช็อปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
เออ
เราไปทั้งทีครับผมเราไม่ได้ไปบ่อยก็เอากระเป๋าว่างเปล่าไปใบหนึ่งเลยครับผมแล้วก็ยัดเสื้อผ้าใส่
เออ อ่า เออ
ฮะ
ค่าตัวนี้ก็คือลงกับของหมดอยากได้อะไรก็ซื้อเอา
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เราทำงานมาเพื่อ
ซื้อเลย
เพื่อใช้ครับ
ใช่ทุกคนบอกว่าอยากเก็บใช้เงินบ้างใช้เลย
เออ
ใช้ทีเดียวก็ตุ้มเลย
เออเพราะอย่างเกาหลีนี่เห็นนุนิวซื้อช้อปปิ้งถึงขั้นต้องส่งของกับส่งลังกลับประเทศไทยเลยนะคะ
อ๋อใช่ครับเพราะว่าเอาชุดไปไม่ได้ชุดก็อากาศที่นู่นค่อนข้างหนาวครับตอนนั้นก็เลยแบบชุดก็อาจจะต้องหนานิดนึงก็เลยเตรียมไปไม่ได้ครบทุกวันครับก็ต้องไปซื้อเพิ่มจากที่นู่นด้วยซึ่งพอซื้อปุ๊บก็ใส่ไม่พอแล้วครับ
อ่า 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 ก็ต้องส่งกลับ
ใช่ครับ
เอออ่ะอย่างซีนะคะ
<laughs> โอ้โห
ปกติช็อปอะไรของเราเป็นสายแฟชั่นอยู่แล้ว
เสื้อผ้าเสื้อกางเกงทุกอย่างเลยครับผม
เออ
ก็สนุกรู้สึกว่ามีความสุขกับการแบบซื้อเสื้อผ้าแล้วรู้สึกว่าไม่ว่าเสื้อผ้าที่ญี่ปุ่นเกาหลีมันแบบว่ามันไม่ได้หา ที่ไทยมันหาไม่ได้อะเราก็รู้สึกว่าแพท
เออ
pattern ที่ดีหรือสวยดีอะไรเงี้ยเราก็มาซื้อมาใส่ใช่
มีที่เก็บไหมที่บ้านพวกเราสองคน
เอาจริงวางตรงพื้นเลยตอนนี้ยังไม่ได้เก็บเลย <laughs> ใช่ใช่
หรอก็คือเทกับพื้นอยากหยิบไหนก็หยิบขึ้นมาใช้
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้แบบรกมากยังหาเวลาเก็บอยู่ฮะ
เออตอนนี้คือเรียกว่างานงานค่อนข้างนิ่งหรือยังรู้สึกเราสองคน
ตอน
นิ่งหรือยังงานหมายความว่าอยู่ตัวหรือยังกับการแบบบินไปกลับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปรับตัวใช่ไหมครับ
อืมนิ่งไหม
ก็ แรกๆก็อาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับเรารู้สึกว่าพอเราเออจริงๆเริ่มบินตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับที่แบบไปตั้งแต่เกาหลีญี่ปุ่นมาแล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยครับก็รู้สึกว่าบินบ่อยๆก็สนุกดีเหมือนกันครับเริ่มชอบเริ่มชอบแล้ว
อืม เออ อย่างปีนี้คู่เรามันจะมีงานหรืออะไรโปรเจกต์อะไรให้แฟนๆนอกจากแฟนมีตที่เราแบบว่าจัดกันบ่อยๆไหมลูก
ก็มีโปรเจกต์ภาพยนตร์ครับผมภาพยนตร์เรื่องแรกใน
อ่า เออโต
ลม ลม
ภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่องแรกของซีนุนิว
ลม ลม ลมพัดครับ
ทำไมอะลูก ของมันโป๊เนาะโป๊เนาะ
ลงมีอะไร
<chuckles> มัน <chuckles> เปิดไปนิดนึงครั
เออ
<laughs> ครับหนังเรื่องแรกครับดับแสงระวีครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายมากความรักสยองขวัญด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
บ
เออ
เป็นหนังเรื่องแรกก็รู้สึกมีอะไรที่แบบว่าท้าทายกับความสามารถเหมือนกันก็ทำเต็มที่ครับ
เป็นแนวแบบ thriller ฆาตกรรมหรือยังไง
โอ้ยไม่ถึงฆาตกรรมขนาดนั้นแบบว่าสยองขวัญ
ไม่ถึงขนาดนั้น
แบบอาจจะ
เออ
ใช่
มีเรื่องเรื่องผีครับ
ซึ่งสองคนเล่นเป็นผีทั้งคู่
โอ้ยอยากเล่นเหมือนกันครับผม
<chuckles> อยากลองไงครับ <chuckles>
เออก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆงานใหม่ๆเออทั้งคู่เรียกว่าเหมือนเสริมกันไหมสำหรับการทำงานเพราะเหมือนแบบเหมือนเรามาทางด้านซีรีส์แล้วผลงานเราก็มีคนชื่นชอบอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นประสบการณ์ใหม่ๆใช่ครับ โอ้ยจริงๆช่วยช่วยเยอะเลยครับผมอย่างอย่างหนูมีความสามารถร้องเพลงหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ทำให้เอ้ยดูนี่คือใครอ๋ออ๋อครูซีพฤกษ์อะไรเงี้ยเออ
เออ
เสริมกัน
หนูก็ไม่ได้ช่วยเยอะขนาดนั้น
อะไรนะ
หมายถึงก็หมายถึงว่าเสริมแบบว่า
เหมือนเสริมกันเป็นคู่แบบเสริมบารม
เสริมดวงีเสริมบารมี
ก็ต้องอยู่ด้วยกันเป็นคู่ครับ
เออ เราแยกจากกันไม่ได้
จะได้บางเวลาครับแต่ว่าอยากอยู่ด้วยกันมากกว่า
เออ มีทำงานเยอะๆกันไงลูกได้ได้รายได้มาเยอะแล้วอยากจะมีโปรเจกต์อะไรให้ตัวเองไหมของสิ่งของหรือซื้อบ้านหรือจะมีอะไรอนาคตยังไงบ้างสองคน
อ๋อ อ่าถ้าถ้าของผมก่อนก็ตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้วางแผนขนาดนั้นครับตอนนี้ก็ทำงานแล้วก็เก็บเงินไปก่อนครับเก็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 บไปเรื่อยๆครับ
เออ เก็บไปเรื่อยๆ เออ
นี่ก็ถามหนูเหมือนกันว่าหนูทำงานหนูเอาเงินใช้อะไรอยากใช้ก้อนใหญ่ใช้กับอะไรก
เอ็อ
ยังไม่รู้
เออ
เออใช้กับเฮียก็ได้
ใช้ทำอะไรคะ
ได้หมดเลยครับผมซื้อบ้านซื้อรถซื้อของกินซื้อทุกอย่าง
อ๋อ
รถมีแล้วนี่
โอ้รถเขาดีด้วยเนาะ
<chuckles> รถเฮียมีแล้วนี่
เออก็ซื้อบ้านอยู่ด้วยกัน
มีแล้วมีแล้ว ซื้อบ้านอยู่ด้วยกัน
เออจดชื่อคู่
<laughs> มี จดชื่อคู่
เออ
<laughs>
เป็นสินสมรส
ซื้อสมรสเลย
เออ
ครับผมของ
<laughs> ใช่ค่ะที่บ้านสวนน้ำปั่น
เกิดเกิดไปชง ไปชงที่ดีหรือไม่ดีฮะตอนนี้
ดีดีชงดี
ก็ของซีก็ซื้อรถเรียบร้อยครับผมก็เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นแรกในชีวิตเลยแล้วก็เป็นชิ้นแรกที่เป็นหนี้อะไรเงี้ยแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าตระหนักขึ้นในการทำงานหรือว่าความรับผิดชอบหน้าที่อะไรเงี้ยมากขึ้น
ไม่ใช่เงินสดใช่ไหมก็คือผ่อนปกติ
ไม่โอ้ไม่ไหวผ่อนปกติฮะก็เป็นคนธรรมดาผ่อนปกติเหมือนกันนะฮะ
เออเอออ่ะจะเข้าสู่โหมดดราม่าละ
ใช่ มีดราม่าด้วยฮะ
ของเฮียนั่นแหละ
ดราม่าดราม่าอะไรอ่ะ
เออที่เฮียที่เฮียออกมาโพสต์อ่ะ
อ๋อที่ออกมาโพสต์
เออ
จริงๆเราก็โพสต์โพสต์โพสต์ความจริงเลยครับผมเรารู้สึกว่าสุดท้ายเราก็อยู่กับความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากโพสต์ให้ทุกคนเข้าใจไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าไปพูดอะไรไม่ดีบางอย่างทุกคนแบบว่า
อืม อืม
บางคำพูดอ่ะมันมันทำแบบบั่นทอนจิตใจแล้วเรารู้สึกแบบว่า
ค่ะ
toxic อะไรอย่างเงี้ยเราเราเข้าใจว่ามันมีแบบว่าเหตุผลที่แบบว่า แตกต่างกันอะไรเงี้ยอยากให้แบบว่าพูดจากันดีแล้วก็มีเป็นกำลังใจให้กันติชมอย่างแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าทางค่ายเองตัวผมเองใช่ครับผม
อืม อย่างสร้างสรรค์ อืม
ไม่ใช่แบบว่าห้ามติชมไม่ได้แต่อยากให้แบบว่ามีคำพูดที่แบบ เป็นกำลังใจเพราะเราก็ไม่ได้เป็นคนเก่งแล้วก็
เออ
มันมีหลายอย่างที่เราต้องพัฒนาอยู่แล้วอะเราก็เหมือน ค่อยๆเดินไปพัฒนาพัฒนากันไปอะไรเงี้ยค่อยๆปรับปรุงกันไป
อืม มันเป็นสิ่งที่คาใจหรือยังไงคะลูกถึงเราแบบออกมาโพสต์อะไรเพราะนานๆทีแบบจะไม่ค่อยเห็นซีแบบออกมาแบบโพสต์เรื่องอะไรแบบนี้
ใช่ถ้าถ้าไม่รู้ถ้าไม่รู้สึกหรือว่าเห็นจริงๆเรารู้สึกว่าเออ มันแบบเรารู้สึกเรื่องนี้แบบรู้สึกผิดมากๆเลยครับผมก็อยากออกมาโพสให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ไม่อยากให้ใครไปโดนคำพูดอะไรที่ไม่ดีอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่า
อืม อืม
ซึ่งตัวเราเองอยู่ในวงการวงการเรายังพอเข้าใจไงแต่คนที่ไม่ได้อยู่วงการเป็นคนธรรมดาที่จริงทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเงี้ยเขาอาจจะได้
อ่ะ อืม อืม
ถ้ามาอยู่ดีเขาโดนอะไรเงี้ยมันเป็น ไม่อยากให้ไปพาดพิงถึงใครอะไรที่ไม่ดีอะไรเงี้ยครับผมใช่เราก็ออกมารับผิดชอบในส่วนที่เราได้ทำผิดพลาดไปแล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาในจุดนั้นให้แบบว่า
เออ อืม
ดีที่สุดอะไรเงี้ย
อืมอ่ะนุนิวให้กำลังใจเฮียไงบ้างคะ
ซื้อของกินไหม
ซื้อของกินเหรอ
<laughs>
<chuckles> กินกันหนู
เออก็อยู่ข้างๆเฮียเนาะให้กำลังใจ
ใช่ครับก็อยู่ข้างๆครับตอนที่เกิดเหตุการณ์ก็อาจจะอยู่ต่างประเทศด้วยครับ
อืม
ใช่ครับก็อยู่ข้างๆเฮียเป็นกำลังใจให้เฮียแหละครับ
เฮียหันมาไงก็เจอเรา
ใช่เดี๋ยวก็อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนอยู่แล้ว
เอ้ยขอบคุณครับหนูคงรับแบบออร่าเฮียแบบรุนแรงอยู่อะ
อุ้ยเสื้อเฮียเปิดอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องปิดครับ <chuckles>
โอเค
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ